จะปรับตัวหรือทำยังไงดี เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างดีแล้วก็เจริญเติบโตหรือว่ามีกระแสที่แรงมากๆ บอกเลยว่าปังทุกๆธุรกิจก็มาแรงไม่แพ้กับธุรกิจไหนๆเลย ส่องเทรนด์ธุรกิจแฟรนไชส์ภายในปี สองพันสามสิบ ธุรกิจแฟรนไชส์ไหนกำลังมาแรงวันนี้พี่หินมีคำตอบมาให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเถ้าแก่แอบบอก วันนี้อยู่กับพี่หินอีกเช่นเคย ปัจจุบันโลกของธุรกิจแฟรนไชส์นะครับก็มีการเจริญเติบโตหรือเข้ามาอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจต่างๆนะที่มีมากขึ้น รวมถึงเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไปตามยุคสมัย หรือเรื่องของการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของการธุรกิจ ดังนั้นถ้าใครเนี่ยกำลังสนใจลงทุนต่างๆในเรื่องของแฟรนไชส์จะปรับตัวหรือทำยังไงดีวันนี้พี่หินมีเทรนด์ต่างๆมาแนะนำให้ทุกคนฟังไปฟังกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยการใช้ เอ ไอ ช่วยจัดธุรกิจให้ง่ายขึ้น เพราะอะไรต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันนะครับหลายๆธุรกิจเนี่ยเริ่มนำเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมาปรับปรุงการทำงานเนี่ยให้มีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดต้นทุนในการดำเนินงาน หรือปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้า อย่างเช่นการใช้หุ่นยนต์เนี่ยในการมาเสิร์ฟอาหาร หรือว่าการใช้แชท จี พี ที เนี่ยมาช่วยในการคิดคำนวณหรือการวางกลยุทธ์ในการลงทุนนั่นเองนะฮะ ข้อที่สอง การตลาดแบบรู้ใจต้องบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยลูกค้าไม่ได้ต้องการเพียงแค่สินค้าหรือบริการเท่านั้น สิ่งที่ลูกค้าต้องการจากผู้ผลิตนั่นก็คือประสบการณ์ที่ดีนั่นเองครับ ดังนั้นการตลาดแบบรู้ใจก็คือการทำให้ผู้บริโภคหรือผู้ที่ใช้สินค้าหรือใช้บริการของเราเนี่ยรู้สึกประทับใจในตัวสินค้าของเราและกลับมาใช้ซ้ำนั่นเองครับทุกคน ข้อที่สาม ซื้อง่ายจ่ายคล่องผ่านแอปแล้วก็ตู้ kiosk บอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคต่างๆเนี่ยต้องการความสะดวกและก็ความรวดเร็วเนี่ยในการสั่งสินค้า ดังนั้นบริการที่เกี่ยวกับการสั่งสินค้าออนไลน์ การจัดส่งสินค้าหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่อยู่ในแอปหรือว่าตู้ kiosk เนี่ยตอบโจทย์สำหรับลูกค้าในปัจจุบันมากๆเพราะว่าลูกค้าในปัจจุบันเนี่ยต้องการในเรื่องของความรวดเร็วเนาะแล้วก็ปราศจากของเรื่องของปัญหานั่นเองครับข้อที่สี่ แฟรนไชส์ท้องถิ่นมาแรงบอกเลยว่าสำหรับธุรกิจขนาดเล็กระดับท้องถิ่นที่เข้าสู่ระบบแฟรนไชส์เนี่ยเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างดีแล้วก็เจริญเติบโตหรือว่ามีกระแสที่แรงมากๆเพราะว่าธุรกิจเหล่านี้จะให้ความสำคัญในเรื่องของเอกลักษณ์ต่างๆหรือเรื่องของการรู้ใจลูกค้าท้องถิ่นนั้นๆทำให้มีความแตกต่างกับแฟรนไชส์ใหญ่ๆนั่นเองครับถือว่าเป็นการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการหรือว่านักลงทุนเนี่ยให้เข้ามาร่วมแจมในธุรกิจที่มีรากฐานที่เขาเรียกว่าแข็งแกร่งตามภูมิภาคนั้นๆนั่นเองครับข้อที่ห้า Go Inter ให้ไปไกลทั่วโลกบอกเลยว่าการทำธุรกิจในปัจจุบันเนี่ยเราจะย่ำอยู่กับที่ไม่ได้เพราะว่า การขยายธุรกิจเนี่ยไปในต่างประเทศก็เป็นในสิ่งสำคัญเหมือนกัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไกลทั่วโลกหรือเราจะโกอินเตอร์ไปเนี่ยต้องศึกษาแล้วก็คำนึงในรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้ถี่ถ้วน เพราะว่าการทำธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยเราต้องศึกษาในเรื่องของวัฒนธรรม การใช้ชีวิตของคนต่างประเทศเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนั่นเองครับ โดยปกติแล้วการทำธุรกิจหรือเจ้าของแฟรนไชส์เนี่ยมักจะไปจับมือกับนักลงทุนในท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านกฎระเบียบ ด้านความต้องการของลูกค้า เพื่อให้การแก้ไขต่างๆ มีประสิทธิภาพ และสามารถดำเนินธุรกิจไปได้นั่นเองครับ ข้อที่หก คนรักสัตว์ love สิ่งนี้บอกเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยการเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่เรื่องเล่นอีกต่อไปนะครับทุกคน เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยปริมาณของผู้ที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปีทำให้บริการที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีการเพิ่มมากขึ้นตามกันไปเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการอาบน้ำตัดขน ธุรกิจเกี่ยวกับโรงพยาบาล ธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม หรือแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีปริมาณที่มากขึ้นเช่นกันนะครับทุกคน ข้อที่เจ็ดรวมมิตรบริการถึงที่บ้านบอกเลยว่าในปัจจุบันลูกค้าต้องการความสะดวกสบายที่มากขึ้น ดังนั้นธุรกิจที่ให้ความสะดวกสบายให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคบอกเลยว่าปังทุกๆธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นบริการการซ่อมถึงที่บ้าน การซ่อมไฟ การซ่อมน้ำประปา หรือแม้กระทั่งการเก็บทำความสะอาดถึงที่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าในปีที่ผ่านมาทุกธุรกิจมีการเจริญเติบโตที่มั่นคง และก็สูงขึ้นในทุกๆปีข้อที่แปด สุขภาพดีไม่มีตกเทรนด์บอกเลยว่าในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยเทรนด์ที่เกี่ยวกับสุขภาพอ่ะก็มาแรงไม่แพ้กับธุรกิจไหนๆเลย เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยหันมาสนใจและดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ทำให้ธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ยก็มีแนวโน้มหรือการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมฟิตเนสหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพจิตต่างๆเนี่ยก็มีที่มาหรือว่ามีการเจริญเติบโตที่มากขึ้นเช่นกันนะครับทุกคน และข้อสุดท้ายข้อที่ เก้า การตลาดออนไลน์สำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นการซื้อโฆษณาออนไลน์ เอส อี โอ หรือการทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยเสริมสร้างให้ตัวแบรนด์เนี่ยเป็นที่จดจำหรือมองเห็นให้กับลูกค้าหรือผู้บริโภคมากขึ้น ช่วยสร้างโอกาสในการขายที่มากขึ้นเช่นกัน ดังนั้นการทำการการตลาดออนไลน์เนี่ยก็ช่วยเสริมสร้างในเรื่องของการรับรองคุณภาพหรือบริการของสินค้าทำให้ลูกค้ามั่นใจและเชื่อในตัวของแบรนด์ของเรานั่นเองครับ เอาล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับข้อมูลที่หมินเตรียมมาในวันนี้ หวังว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารแล้วก็เป็นประโยชน์ดีๆให้กับนักลงทุนทุกคน ถ้าหากชอบข้อมูลดีๆในวันนี้ ถ้าหากชอบเรื่องราวดีๆในวันนี้ ก็อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับรายการเถ้าแก่แอบบอกทางช่องเถ้าแก่คาเฟ่ด้วยนะครับ วันนี้พี่หินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ